สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักเรื่อง เพลงรักเสน่ห์ร้อน วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 6 ค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ 6 เมื่อเมคินไปถึงห้องทำงาน เขาก็เปิดประตูเข้าไป แล้วก็พบเพื่อนรักของเขานั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งพัดนายมีอะไรก็ว่ามาได้เลย ฉันได้ยินมาว่านายยังขาดนักร้องหญิงอยู่อีกคนใช่ไหม ใช่ นายถามทำไม ฉันจะแนะนำให้นายรู้จักคนคนหนึ่ง ฉันคิดว่าเธอมีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นนักร้องหน้าใหม่ของค่ายเรา นายคงจะไม่บอกฉันหรอกนะว่าเธอคือผู้หญิงคนนั้น เมคินพูด พร้อมกับเหลือบตาไปมองหญิงสาวเพียงคนเดียวที่นั่งอยู่ภายในห้องนี้ด้วย ใช่แล้ว นายเข้าใจถูกต้อง อินทัศน์หันไปพูดกับณัฐิชา เพื่อแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของเขาทิชาครับ นี่เมคินเพื่อนรักของผม แล้วก็หันไปพูดกับเพื่อน เมฆนี่ทิชา นักร้องหญิงคนใหม่ที่นายต้องการ สวัสดีค่ะคุณเมคิน ฉันณัฐิชาค่ะ ทิชาเป็นชื่อเล่นของฉัน สวัสดีครับทิชา ผมเรียกคุณแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ ด้วยความยินดีค่ะ เพื่อนของผมแนะนำคุณในฐานะนักร้องหญิงคนใหม่ ที่ทางบริษัทของเรากำลังค้นหาอยู่ แต่ผมคงจะต้องขอทดสอบความสามารถทางด้านดนตรีของคุณก่อน ได้เลยค่ะ คุณเล่นดนตรีอะไรได้บ้างครับ เปียโนค่ะ แล้วคุณมีพื้นฐานการเต้นมาบ้างไหมครับ ฉันเคยเข้าคอร์สเรียนอยู่2 ปีค่ะ ถ้าผมจะขอทดสอบความสามารถของคุณวันนี้ได้ใช่ไหมครับ ยินดีค่ะ ฉันพร้อมเสมอ เริ่มจากการร้องเพลงและเล่นดนตรีก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นเราค่อยมาดูทักษะพื้นฐานการเต้นของคุณเชิญเลยครับ เมคินหันมาถามเพื่อนรัก พัด นายจะลงไปกับเราด้วยไหม อินทัศน์พยักหน้าแทนคำตอบ งั้นเราก็ไปพร้อมกันเลย เมื่อทุกคนมาถึงห้องซ้อมดนตรี เมคินสั่งให้คนไปตามครูสอนร้องเพลง นักแต่งเพลงชั้นแนวหน้าของบริษัท ครูสอนและออกแบบท่าเต้น รวมถึงกรรมการที่ทรงคุณวุฒิอีก5 คนมารวมตัวกันที่ห้องซ้อมดนตรี เพื่อที่จะประเมินผลงานของณัฐิชา เมคินบอกให้เธอเล่นเปียโนและร้องเพลงให้ทุกคนฟัง หญิงสาวไม่รอช้า รีบทำตามที่เขาบอกทันที เธอเลือกเพลงที่เธอชอบมาก ซึ่งก็คือเพลงเดียวกับที่อินทัศน์เคยได้ฟังเมื่อครั้งแรกที่ได้เจอเธอ จากนั้นครูสอนร้องเพลงก็ได้ให้โจทย์กับเธอ โดยให้เธอร้องเพลงที่พวกเขาต้องการ และณัฐิชาก็ทำได้อย่างดีไม่มีที่ติ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือการเดี่ยวเปียโน เธอก็ทำได้ดี ทุกคนพอใจกับผลงานของเธอ อินทัศน์เดินมาตบไหล่เพื่อนรักเบาๆ เป็นไง เสียงร้องของเธอใช้ได้ไหม เสียงดีใช้ได้ แต่ก็ต้องดูว่าเธอจะมีพื้นฐานการเต้นถึงขั้นไหน ที่สำคัญจะเข้าคู่กับนักร้องหญิงอีกคนของบริษัทเราได้อย่างลงตัวหรือไม่ ก็คงต้องดูกันอีกที เมคินตอบอินทัศจากนั้นก็หันไปพูดกับณัฐิชา โอเคครับทิชา เดี๋ยวเราไปที่ห้องซ้อมเต้นกันเลย จะได้รู้ว่าคุณมีทักษะการเต้นมากน้อยแค่ไหน ตามผมมาเลยครับ พวกคุณก็ไปด้วยนะ เมคินหันไปสั่งลูกน้องที่เป็นคณะกรรมการในการประเมินผลในครั้งนี้ ให้เดินตามไปที่ห้องซ้อมเต้นของบริษัท เพื่อไปดูการเต้นของณัฐิชาพร้อมกัน เมื่อมาถึงห้องซ้อม เมคินหยุดอยู่หน้าห้องเพื่อยืนมองธัญญาที่กำลังซ้อมเต้นอย่างมีความสุข หญิงสาวทำได้ดี ไม่เสียแรงที่มีรางวัลการันตีจากเมืองนอก ทุกคนที่เดินมาพร้อมกับเมคินหยุดยืนดูการเต้นของธัญญาอยู่หน้าห้องพร้อมไปกับเขา เมื่อหญิงสาวเต้นจนจบเพลง เมคินก็เดินนำทุกคนเข้าไปในห้อง เขาบอกให้ธัญญาพักก่อน หญิงสาวหันมาเห็นหลายคนเดินตามเขาเข้ามาในห้อง เมื่อณัฐิชาเห็นธัญญาเธอก็เดินตรงเข้าไปทักทายจับมือถือแขนอีกฝ่ายอย่างสนิทสนม ธัญญา คุณมาทำอะไรที่นี่คะ ฉันมาฝึกซ้อมเต้นค่ะ แล้วคุณล่ะคะมาทำอะไร ฉันมาออดิชั่นค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรกันต่อนั้น อินทัศก็พูดขัดจังหวะขึ้นมา คุณสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ ณัฐิชาหันไปตอบคำถามของอินทัศเราเพิ่งเจอกันเมื่อวานนี้ค่ะ ฉันทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย และธัญญาก็เป็นคนเก็บมาคืน เมคินพูดกับณัฐิชาว่าเขาจะทดสอบทักษะการเต้นของเธอ จากนั้นก็เดินไปที่เครื่องเสียง เพื่อเปิดเพลงที่จะใช้ทดสอบอีกฝ่าย ชายหนุ่มตัดสินใจเลือกเพลงที่เขาใช้ในการฝึกซ้อมธัญญามาทดสอบณัฐิชา โดยเปิดเพลงให้เธอฟังหนึ่งรอบ ก่อนที่จะให้เธอเต้นให้ทุกคนดูซึ่งจังหวะนั้นเองธัญญาก็เดินเข้าไปยืนข้างเขาทิชาจะมาเป็นนักร้องใหม่ของเราเหรอคะ เมคินตอบคำถามธัญญาโดยไม่ละสายตาไปจากณัฐิชา ถ้าเธอผ่านการทดสอบเราก็คงจะจับเธอเซ็นสัญญา เธอเต้นได้ดีนะคะ ชายหนุ่มพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของหญิงสาว ก่อนจะบอกเธอว่า เดี๋ยวผมจะลองให้ทิชาเต้นพร้อมกับคุณ คุณหมายความว่าทิชาจะมาเป็นนักร้องคู่ดูโอของฉันเหรอคะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ ผมบอกคุณแล้วไงว่า ถ้าเธอผ่านการทดสอบ เราก็จะได้นักร้องคู่ของคุณ แต่ถ้าเธอไม่ผ่าน เราก็ต้องค้นหากันต่อไป เมื่อณัฐิชาเต้นจบ ผู้สอนเต้นก็เปิดเพลงต่อไปให้เธอลองเต้นในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแจ๊ส ฮิปฮอป หรือแม้แต่การเต้นละติน ซึ่งเธอก็ทำได้ดี จากนั้นเมคินก็บอกหญิงสาวว่า เขาจะให้เธอเต้นคู่กับธัญญา โดยจะให้ธัญญาเต้นให้เธอดูก่อนหนึ่งรอบ ระหว่างที่ธัญญาเต้นให้ณัฐิชาดูนั้น เธอพยายามอย่างยิ่งที่จะจดจำท่าเต้น ทิชา คุณจำท่าเต้นได้ไหม เมคินหันไปถามเธอหลังจากที่ธัญญาเต้นจบอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดแต่ฉันจะพยายามค่ะ เมคินเปิดเพลงที่ใช้ทดสอบณัฐิชาอีกครั้งแต่คราวนี้ให้ธัญญากับณัฐิชาลองเต้นด้วยกันธัญญาทำได้ดีเพราะเธอฝึกซ้อมเต้นตามคำสั่งของเขาส่วนณัฐิชาเองยังจดจำท่าเต้นได้ไม่หมดแต่เธอก็สามารถเต้นคู่กับธัญญาได้อย่างลงตัวไม่มีขัดเขินที่สำคัญเวลาเต้นใบหน้าของหญิงสาวทั้งสองจะแสดงถึงความสุขเพราะพวกเธอได้ทำในสิ่งที่เธอรัก หลังจากทดสอบอีกฝ่ายจนเป็นที่พอใจแล้วเมคินบอกกับณัฐิชาว่าเขาขอประชุมกับทีมงานและจะติดต่อเธอกลับไปก็บอกให้ทราบถึงผลการทดสอบ เมื่อได้ยินคำพูดของเมคินณัฐิชาก็น่าเสียเพราะเธอคิดว่านี่คือคำปฏิเสธจากเขาสีหน้าของเธอในตอนนั้นแสดงถึงความผิดหวังออกมาอย่างชัดเจนหญิงสาวบอกตัวเองว่าเธอได้พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วผลจะออกมาเป็นแบบไหนเธอก็รับได้หมด อินทัศเดินมาโอบไหล่บอบบางของณัฐิชาและบีบเบาๆเป็นกำลังใจให้เธอ เมคินพูดสรุปปิดท้ายกับณัฐิชาอีกครั้ง เอาเป็นว่าวันนี้คุณกลับไปก่อนผมขอเวลาประชุมเพื่อประเมินผลและจะแจ้งให้คุณทราบถึงผลการตัดสินใจของเราอีกที ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฉันทดสอบในครั้งนี้ เมคินพยักหน้าให้เธอก่อนที่จะหันไปพูดกับเพื่อนรักของตัวเอง ทัศฉันมีเรื่องอยากคุยกับนายเดี๋ยวนายตามฉันขึ้นไปที่ห้องทำงานด้วยละกันรวมถึงพวกคุณด้วยนะ เมคินหันไปพูดกับทีมงานที่มาดูการทดสอบในครั้งนี้อินทัศบอกกับเมคินว่าเดี๋ยวเขาจะตามขึ้นไปพบที่ห้องทำงาน เมคินยังไม่วายหันมากำชับเพื่อนรักว่าอย่าชักช้าพูดจบก็เดินออกจากห้องไปโดยมีทีมงานเดินตามออกไปด้วย ภายในห้องจึงเหลือแต่ณัฐิชาธัญญาและอินทัศชายหนุ่มหันไปถามณัฐิชา คุณจะรอผมหรือว่าจะกลับเองฉันกลับเองได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณรีบขึ้นไปพบเพื่อนของคุณเถอะค่ะเขาจะได้ไม่ต้องรอนาน คุณโอเคนะ ที่เขาถามพอเห็นสีหน้าที่เป็นกังวลของเธอ ณัฐิชายิ้มให้เขาก่อนที่จะตอบ โอเคอยู่แล้วค่ะธัญญาหันไปพูดกับอินทัศ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะฉันจะดูแลเธอเองค่ะ ขอบคุณครับผมฝากเธอด้วยนะครับ ได้เลยค่ะ เมื่ออินทัศเดินออกจากห้องไปธัญญาก็เดินไปหยิบผ้าขนหนูสีขาวมายื่นให้ณัฐิชาเพื่อให้เธอใช้ซับเหงื่ออีกทั้งยังพูดปลอบใจเธอ ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะคุณทำได้ดีนะคะ แต่มันอาจจะดีไม่มากพอที่เขาจะเซ็นสัญญากับฉันใช่ไหมคะช่างเถอะค่ะ ฉันไม่ควรจะไปคาดหวังอะไร อย่าเพิ่งพูดเหมือนคนที่สิ้นหวังแบบนี้สิคะ เรายังไม่รู้ผลเลยนะ แต่ฉันก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่รู้ว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์มาเป็นนักร้องคู่ดูโอกับฉันถ้าเป็นคุณคงจะวิเศษมากเลยค่ะ เพราะถึงแม้ว่าพวกเราเพิ่งจะพบกันครั้งแรกเมื่อวานแต่ฉันกลับรู้สึกว่าเคยรู้จักและคุ้นเคยกับคุณมาก่อนฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่ายังไม่ต้องคิดมากคุณยังไม่ต้องรีบกลับใช่ไหมคะ ค่ะฉันไม่มีธุระที่ไหน แต่ว่าฉันจะต้องอยู่ซ้อมเต้นค่ะในเมื่อคุณไม่มีธุระสำคัญอะไรเรามาซ้อมเต้นด้วยกันดีไหมคะเอาเพลงที่เขาใช้ทดสอบคุณก็ได้เอาไหมคะเดี๋ยวฉันสอนท่าเต้นให้ดีเหมือนกันค่ะเพราะฉันไม่ได้ซ้อมเต้นมาพักหนึ่งแล้วธัญญาสอนท่าเต้นทั้งหมดให้แก่ณัฐิชาไม่นานนักเธอก็สามารถจดจำท่าเต้นทั้งหมดได้ และเมื่อเต้นพร้อมกันทั้งคู่ก็ทำได้ดีพวกเธอหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขเพราะว่าพึงพอใจกับผลงานของตัวเองคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็อดไม่ได้ที่จะหยุดมอง เมื่อซ้อมเต้นกันมาได้พักใหญ่ธัญญาก็ชวนณัฐิชาหยุดพัก เธอยื่นขวดน้ำดื่มยี่ห้อดังให้อีกฝ่ายณัฐิชารับมาเปิดดื่มพร้อมกับเอ่ยปากขอบคุณและชวนธัญญาพูดคุยถึงการเต้นที่พวกเธอรัก ทั้งคู่คุยกันถูกคอราวกับเป็นเพื่อนกันมานาน ในขณะเดียวกันนั่นเองที่ห้องทำงานของเมคิน ทุกคนกำลังพูดคุยเกี่ยวกับการทดสอบของณัฐิชาทีมงานที่เมคินให้คนไปตามมาดูการทดสอบในครั้งนี้ต่างก็ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ณัฐิชาผ่านการทดสอบ และลงความเห็นว่าเธอเหมาะสมที่จะเป็นนักร้องคู่ดูโอกับธัญญา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับเมคิน เขาจะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะให้เธอเซ็นสัญญากับบริษัทหรือไม่ ในที่สุดเขาก็พูดถึงการตัดสินใจของเขาให้ทุกคนได้รับรู้ ผมเห็นด้วยกับพวกคุณ และคิดว่าไม่มีใครเหมาะสมกับธัญญาเท่ากับเธออีกแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เขาจัดการเรื่องการเซ็นสัญญากับเธออีกที ขอบคุณมากที่พวกคุณเสียสละเวลามาร่วมการตัดสินในครั้งนี้ไม่มีอะไรแล้วเชิญพวกคุณไปทำงานกันต่อได้ เมื่อทุกคนออกไปจากห้องเมคินก็หันมาเปิดฉากซักถามเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันภายในห้องทำงานของตน ไงเสือ นายจะบอกฉันได้หรือยังว่านายไปเจอและไปติดใจทิชาที่ไหนและตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันว่านั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันนะ ที่ฉันถามนายก็เพราะว่าฉันอยากรู้นายก็อย่าโยกโยเล่ามาซะดีๆหรือว่าต้องให้เจ็บตัวซะก่อนถึงจะยอมพูด ว่าแต่ฉันแล้วเรื่องของนายล่ะเกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่ปกติแล้วนายไม่เคยลงไปยุ่งกับศิลปินหรือแม้แต่พนักงานของบริษัทแต่ทำไมกับธัญญาฉันถึงเห็นนายดูสนิทสนมถึงขนาดลงไปควบคุมการซ้อมเต้นของเธอด้วยตัวเองหรือว่านายสนใจเธอเข้าแล้วจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดหรอกนะอย่าเดาเลย ฉันเองก็ไม่อยากเดานักหรอกจึงได้ถามนายอยู่นี่ไง ฉันก็แค่รู้สึกว่าธัญญายังทำได้ไม่ดีพอกับมาตรฐานที่ฉันตั้งไว้ฉันก็เลยลงไปควบคุมดูแลเธอด้วยตัวเอง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงต้องไปทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้เธออะไรนะเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะฉันฟังไม่ถนัดไหนลองพูดใหม่อีกทีสิ อินทัศแกล้งเอามือจับหูของตัวเองเพื่อความแน่ใจว่าเขาไม่ได้ฟังผิดไป ทำไมนายจะต้องให้ฉันพูดใหม่นายได้ยินว่าอะไรก็เป็นไปตามนั้น อินทัศหัวเราะกับคำตอบของเพื่อน ตอนที่จะพูดหยิกแกมหยอกกลับไป ทุกวันนี้งานของนายยังยุ่งไม่มากพอจนนายต้องหางานมาสมเพิ่มขึ้นอีกโดยการลงไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับศิลปินในค่ายของตัวเองเนี่ยนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยปกติแล้วนายมักจะระวังตัวและรักษาระยะห่างอยู่เสมอประมาณสมภารไม่กินไก่วัดแล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนใจง่ายๆหรือเป็นเพราะความสวยของธัญญาที่ไปกระแทกสายตาของนายเขาอย่างจัง จนทำให้นายต้องลงไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เธอด้วยตัวเอง นายไม่ต้องมาทำท่าสงสัยอะไรขนาดนั้นหรอก ฉันบอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิ ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าต่อไปไม่แน่ใช่ไหมปกตินายไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เหรอทัศน์ ฉันแค่ยุ่งเรื่องของนายซึ่งไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนแต่เป็นเพื่อนรักของฉันเชียวนะ ไม่ต้องมาแส่เลยว่าแต่นายยังไม่ได้เล่าเรื่องของนัทธิชาให้ฉันฟังเลยว่านายไปเจอเธอได้ยังไงที่ไหนและเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดจาโยกโยกกวนประสาทฉันนะเว้ย ตอบมาซะดีๆไม่อย่างนั้นมีโดนเตะกันบ้าง อินทัศน์ยักไหล่ด้วยมาดกวนก่อนที่จะตอบ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจากนั้นชายหนุ่มก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนรักฟังโดยไม่ปิดบังหมายความว่าตอนนี้ณัฐิชาพักอยู่ที่เดียวกับเราเฮ้ยเขาพักอยู่ที่ห้องของฉันแล้วนายมาเกี่ยวอะไรด้วยก็ที่พักของเราสองคนอยู่ที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ ก็จริงนะ เมคินบอกเพื่อนถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องที่พักของณัฐิชา ฉันจะให้ทางบริษัทหาที่พักใหม่ให้กับเธอ นายไม่ต้องเป็นห่วงนะทิชาจะอยู่รบกวนนายอีกไม่กี่วัน ฉันจะสั่งให้คนไปจัดการเรื่องนี้ให้โดยด่วนเลยจากนั้นเขาก็ยกหูโทรศัพท์กดเบอร์เพื่อสั่งการลูกน้องถึงเรื่องนี้แต่ยังไม่ทันที่จะพูดกันให้รู้เรื่องอินทัศน์ก็รีบตัดสายทิ้งไปซะก่อน ทัศน์นายทำอะไรของนายมาตัดสายของฉันทิ้งทำไมฉันยังคุยไม่รู้เรื่องเลยนายไม่จำเป็นต้องรีบเพราะฉันยินดีและเต็มใจให้ทิชาพักอยู่กับฉันนานแค่ไหนก็ได้ แต่ฉันเกรงว่านายจะไม่ค่อยสะดวกไม่เป็นไรมันเป็นสวัสดิการของบริษัทเราอยู่แล้วนายก็รู้นี่ว่าถ้าศิลปินที่มาจากต่างประเทศและไม่มีญาติพี่น้องที่นี่ทางเราจะจัดการเรื่องที่พักให้กับพวกเขา เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เองเธอจะได้ไม่เป็นภาระของนายฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นภาระเอาเป็นว่าให้เธอพักอยู่กับฉันน่ะดีแล้ว แต่ฉันไม่เห็นด้วยเพราะจะทำให้เสียชื่อเสียงตั้งแต่ก่อนเข้าวงการและฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เมฆถือว่าฉันขอร้องนายฉันชอบทิชาและอยากที่จะให้เธอพักอยู่กับฉันนายช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอ เรื่องง่ายๆแค่นี้เองส่วนปัญหาเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นฉันรู้ว่านายมีวิธีจัดการกับข่าวพวกนี้ได้อยู่แล้วจริงไหม พูดออกมาซะตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่องทำเป็นพูดโยกโยอยู่ได้ นี่นายแกล้งฉันเหรอไอ้เพื่อนตัวแสบ เดี๋ยวจะโดนเตะ ว่าแต่นายเข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องที่นายสนใจสาวสวยในตาโตที่ชื่อณัฐิชาและอยากที่จะให้เขาพักอยู่กับนายแล้วก็เข้าใจแล้ว ฉันแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรออินทัศน์พูดด้วยท่าทีขัดเขินแน่อยู่แล้วนายเคยเป็นแบบนี้ที่ไหนกันปกติฉันเห็นนายควงสาวไม่ซ้ำหน้าพอเบื่อก็ทิ้ง นายพูดซะฉันเสียหายหมด ก็ผู้หญิงเขาเต็มใจให้ เราจะไม่ตอบสนองก็เสียเชิงชายหมดนะสิ ฉันไม่เหมือนนายหรอกนะ ที่วันๆทำแต่งงาน ถามจริงเถอะ นายมีเซ็กครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วยังจำได้อยู่ไหมว่า ถ้าจะนอนกับผู้หญิงจะต้องทำยังไง ไอ้บ้า ฉันเป็นผู้ชายนะเว้ย เรื่องแบบนี้ไม่ต้องให้นายมาสอนหรอก อีกอย่าง ฉันก็ไม่ได้เป็นคนสำส่อนเหมือนนาย คนเรามันมีรสนิยมที่ไม่เหมือนกัน ไอ้เวลาที่ผู้หญิงเสนอมา แล้วจะต้องตอบสนองทุกครั้ง นั่นมันนาย ไม่ใช่ฉัน โอเค ฉันรู้ว่านายเป็นคนดี แต่บางครั้งมันก็ต้องมีปลดปล่อยกันบ้าง เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันว่านายคงจะไม่ได้มีเซ็กกับผู้หญิงนานแล้ว ไม่รู้สึกอึดอัดบ้างเหรอ ฉันไม่เหมือนนายที่ชอบคิดแต่เรื่องอย่างว่า ก็เรื่องอย่างว่ามันน่าคิดนี่นา ฉันไม่กวนเวลาทำงานของนายละ เพราะฉันจะรีบกลับไปบอกข่าวดีนี้ให้ทิชาฟัง อย่ามาทำพูดดีเลย ที่แท้ก็อยากจะกลับไปหาสาว แต่ก่อนไปฉันมีอีกเรื่องที่จะต้องบอกนาย เรื่องอะไรอีกล่ะ ฉันไม่ต้องการให้ธัญญารู้ฐานะที่แท้จริงของฉัน แต่นายดันบอกกับทิชาไปแล้วว่าฉันนั่งเก้าอี้บริหารที่นี่ ดังนั้นนายจะทำวิธีไหนก็ได้เพื่อยับยั้งไม่ให้ทิชาเอ่ยปากบอกเรื่องนี้กับธัญญา ได้ ไม่มีปัญหา ฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้นายเอง ไม่มีอะไรจะสั่งอีกแล้วใช่ไหมครับบอส นายมันชอบกวนประสาทฉันจริงๆ จะไปไหนก็รีบไปเลย ไปก่อนที่จะโดนเตะ คำก็เตะ สองคำก็เตะ ฉันไม่ใช่ลูกฟุตบอลนะเว้ย ทำยังกับนายมีขาคนเดียวนั่นแหละ จะไปก็รีบไป ก่อนที่ฉันจะหางานให้นายทำ โอเค ฉันกำลังจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ว่าแต่นายก็ตาแหลมเหมือนกันนะเมฆ สาวสวยในห้องซ้อมเต้นนั่นน่ะ เซ็กซี่ใช่ย่อยเลย นายระวังตัวและหัวใจของนายไว้ให้ดีล่ะ มิฉะนั้นอาจจะถูกสาวธัญญาขโมยไปโดยไม่รู้ตัว อินทัศน์พูดจบก็เดินออกจากห้องไป จากนั้นเมคินก็เดินลงไปที่ห้องซ้อม เขาเห็นว่าธัญญายังซ้อมเต้นอยู่ แต่เป็นเพลงของเธอเอง เวลาเธอเต้นดูมีชีวิตชีวาและมีความสุข เมคินทำเสียงกระแอมให้เธอรู้ว่าเขาเดินเข้ามา หญิงสาวจึงหันมามอง ฉันกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะยืนมองฉันอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหน วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เห็นว่าเป็นวันแรก ผมจะอนุโลมให้คุณ อีกอย่าง คุณก็จะต้องเตรียมตัวย้ายที่พักไม่ใช่เหรอ เก็บของครบหมดหรือยัง ถ้ายังก็รีบกลับไปจัดการซะ ฉันเก็บไปบางส่วนแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณให้เลิกซ้อมก่อนเวลาก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไปจัดการเก็บให้เรียบร้อย แล้วจะมายืนรออะไรอยู่อีก ธัญญาเดินเข้าไปยืนตรงหน้าของเมคินพร้อมกับพูดว่า ฉันก็ยืนมองคุณอยู่นะสิ นี่คุณไม่รู้ตัวเลยเหรอคะว่าคุณหล่อมาก ฉันมองคุณนานเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าเบื่อแน่นอน ผมไม่มีเวลามาพูดเรื่องไร้สาระเหล่านี้กับคุณหรอกนะธัญญา ผมมีงานมากมายที่จะต้องทำ ส่วนคุณจะกลับก็รีบกลับไปได้แล้ว พูดจบก็เดินออกจากห้องไปทิ้งให้หญิงสาวยืนยิ้มอยู่คนเดียว ทำเป็นเก๊กหน้าดุฉันไม่กลัวคุณหรอกฉันชอบตอนที่คุณอายหน้าแดงเวลาที่ฉันสัมผัสตัวคุณมากกว่า ผู้ชายอะไรขี้อายแต่เวลาที่คุณอายก็น่ารักดีเหมือนกันนะ จากนั้นเธอก็ลงมือเก็บสัมภาระและไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อกลับไปที่ห้องพักเขาจะได้จัดการขนสัมภาระทั้งหมดย้ายไปพักที่ใหม่ความสนุกของ EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะและกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ